สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในฮีบรูบทที่ 11 นะครับข้อที่ 4 ผมให้หัวข้อวันนี้ว่าลักษณะเครื่องบูชาที่พระเจ้าพอพระทัยจากชีวิตของอาเบลเนี่ยนะครับพระคัมภีร์ได้พูดถึงเรื่องราวของอาเบลแม้จะไม่มากนักแต่เป็นคนที่พระเจ้าทรงรับรองและให้เกียรติเขาในฐานะที่เป็นคนที่ อยู่ในทำเนียบแห่งความเชื่อนะฮะในพระคัมภีร์ตอนนี้ได้กล่าวไว้ถึงเครื่องบูชาของอาเบลที่พระเจ้าพอพระทัยในข้อที่ 4 ว่าเพราะอาเบลมีความเชื่อจึงได้นำเครื่องบูชาอันประเสริฐกว่าของคายินมาถวายแด่พระเจ้า ซึ่งทำให้ท่านได้รับการรับรองว่าเป็นคนชอบธรรม พระเจ้าได้ทรงยืนยันโดยการทรงรับของถวายของท่านแม้อาเบลตายไปแล้วก็จริงแต่เพราะท่านมีความเชื่อจึงยังคงพูดอยู่พระคัมภีร์ตอนนี้ลักษณะของเครื่องบูชาที่พระเจ้าพอพระทัยอันที่หนึ่งนะครับมันมาจากชีวิตที่รู้จักน้ำพระทัย พระคัมภีร์ตรงนี้บอกว่าเพราะอาเบลมีความเชื่อจึงนำเครื่องบูชาอันประเสริฐกว่าคายินมาถวายแด่พระเจ้าผมเชื่อแน่นอนว่าอาเบลกับคายินจะต้องรู้ว่าอะไรคือน้ำพระทัยของพระเจ้าคำว่าความเชื่อ ในภาษาเดิมนะฮะพิทิสหมายถึงความมั่นใจความเชื่อถือเมื่ออาเบลเชื่ออาเบลเชื่ออะไรคายินเชื่ออะไรผมแน่ใจว่าอาเบลรู้ว่าของถวายบูชานั้นจะต้องถวายโดยการเอาแกะมาถวายและผมเชื่อแน่นอนว่าคุณพ่อคงจะสอนไว้อย่างนั้นเพื่อจะทำให้เข้าใจถึงการทรงไถ่ของพระเจ้าพระองค์ได้เข้ามาเพื่อจะไถ่เราล้างบาปของเราโดยโลหิตของพระองค์แน่นอนว่าคายินก็ถวายเครื่องบูชาแต่เขาเอาผลจากพื้นดินเอาผลไม้มาถวายพระเจ้าเอาพืชผักมาถวายพระเจ้าเขาอาจจะตั้งใจสิ่งที่ดีแต่ว่าเขาอาจจะพลาดจากน้ำพระทัยพระเจ้าวันนี้สิ่งแรกนะครับลักษณะเครื่องบูชาที่พระเจ้าพอพระทัยก็ต้องเป็นชีวิตที่รู้จักน้ำพระทัยครับอันที่สอง ต้องเป็นชีวิตที่ทำตามพระทัยในข้อนี้บอกว่าซึ่งทำให้อาเบลได้รับการรับรองว่าเป็นคนชอบธรรม พระเจ้าได้ทรงยืนยันด้วยการรับของถวายของท่านกำลังบอกว่าชีวิตของอาเบลนั้นเป็นชีวิตที่พระเจ้ารับรองว่าเป็นคนที่ชอบธรรม หมายความว่ายังไงถ้าเราอ่านไปเปรียบเทียบในปฐมกาลเราจะรู้นะครับในบทที่4เนี่ย พระคัมภีร์ได้บันทึกบอกว่าคายินและของถวายของเขาไม่เป็นที่พอพระทัยหมายถึงชีวิตของเขาและของถวายของเขาเนี่ยนะครับพระเจ้าไม่พอพระทัยทั้งสองอย่างแต่ส่วนอาเบลนั้นพระคัมภีร์ก็บอกว่าตัวของอาเบลและของถวายของอาเบลเป็นที่พอพระทัยซึ่งหมายถึงว่า ชีวิตของพวกเขานั้นกระทำตามพระทัยของพระเจ้าอยู่เสมอ ดังนั้นเองขอหนุนใจเราทั้งหลายนะครับว่าการทำศาสนกิจไม่ใช่เป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงพอพระทัยถ้าไม่ได้มาจากหัวใจที่มีความเข้าใจในน้ำพระทัยของพระเจ้าและกระทำตามพระประสงค์ของพระเจ้า ดังนั้นเองเราเองต้องลำดับความถูกต้องนะครับพระเจ้าทรงประสงค์สิ่งใดสิ่งที่3คือชีวิตที่สำแดงน้ำพระทัยพระคัมภีร์บอกว่าแม้อาเบลตายไปแล้วก็จริงแต่เพราะท่านมีความเชื่อจึงยังคงพูดอยู่เราขอบคุณพระเจ้าครับพระคัมภีร์บอกว่าท่านตายไปแล้วแต่โดยความเชื่อท่านยังพูดอยู่หมายความว่าอย่างไงหมายความว่าความเชื่อของอาเบลยังเป็นพยานที่มีชีวิตและมีพลังแม้หลังความตายของเขาไปแล้ว สิ่งที่เขาทำยังเป็นพลังและเป็นสัญลักษณ์ของความวางใจความศรัทธาแม้ว่าเขาจะจากโลกนี้ไปสิ่งที่ท่านเองนั้นได้กระทำเพื่อพระเจ้ามันเป็นสิ่งที่พระเจ้ารับรองว่าเป็นจริงและรับรองว่า นี่ถูกต้อง ดังนั้นเองนะครับพระเจ้าทรงประสงค์อะไรจากเราพระเจ้าทรงประสงค์ให้เราถวายเครื่องบูชาคือเราทั้งหลายเป็นเครื่องบูชาของพระเจ้าต้องมีชีวิตที่รู้จักน้ำพระทัยมีชีวิตที่กระทำตามพระทัยและมีชีวิตที่สำแดงถึงน้ำพระทัยของพระเจ้าอธิษฐานด้วยกันครับข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าโปรดให้ข้าพหลายได้ เลียนแบบชีวิตของอาเบลที่พูดถึงลักษณะเครื่องบูชาที่พระเจ้าพอพระทัย โดยการรู้จักโดยการกระทำตามและสำแดงน้ำพระทัยของพระเจ้าเพื่อข้าพหลายจะเป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิตอันบริสุทธิ์ที่พระเจ้าทรงประสงค์อธิษฐานด้วยกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนใจพรครับ